โอเคครับพร้อมถ่ายทอดสด <laughs> พร้อมถ่ายทอดสดภายใน3 2 1โอ้ยวันนี้รั่วจังเลยนะครับผมนะครับสวัสดีครับคุณลูกค้าร้านเตาแก๊สเซ็นเตอร์นะครับผมอันนี้คุณมีเงินครับผมและนี่คือคลิปทดสอบสินค้าก่อนส่งให้กับคุณชำนาญจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมนะฮะที่สั่งเป็นเตาขนมครกแบบประหยัด1หัวเตาไม่เอาเบ้าไม่เอาฝา เดี๋ยวเราทำการลองไฟให้ดูนะครับผมนะฮะวิธีการใช้งานเปิดถังจุดปืนยิงแก๊สยิงล่อไว้นะครับผมจากนั้นก็โยกวาล์วทางด้านซ้ายมือจะเป็นวงนอกขวามือจะเป็นวงใน นะครับผม ติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นเปลวแดงนะครับผม เกิดกรณีเปลวอย่างนี้คือเปลวไม่แดงครับผมอันนี้คือเปล
แดงไม่แดง
วทำเปลวแดงก่อนถ้าเกิดเป็นเปลวแดงแบบนี้นะครับผมนะฮะ เกิดจากการที่ว่าบางทีตัวปรับอากาศมันปิดหมดเลยนะครับผมให้คุณลูกค้าเปิดออกมานะครับผม นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเปิดออกมาเยอะจะเกิดอะไรขึ้นทำเปลวลอยครับผม
หายไปเลย
ไฟหายไปเลยครับผมเพราะว่าลมมันเข้าไปกวนในเรื่องของการจ่ายแก๊สนะครับผม ก็ให้เปิดมาระดับหนึ่งนะครับ ให้เปลวไฟมันครบทุกวงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาขนส่งบางทีมันอาจจะมีการเคลื่อนของวงแหวนได้นะครับผมนะฮะมันจะมีวงแหวนรอบนอกวงแหวนรอบในนะฮะเดี๋ยวลูกค้างง <laughs> พูดเล่นจนงงนะฮะอ่ะ ปรับไฟประมาณนี้นะครับผมอุ้ยร้อนสำหรับขนมครกนะครับแล้วก็สามารถหรี่อ่อนได้เมื่อกี้ <laughs> นึกไม่คิดว่ามันจะร้อนขึ้นมาข้างบน เลี้ยงอ่อนๆแบบนี้นะครับ
มองไม่ค่อยเห็นว่ามันแสงอยู่
ก็จะใช้งานได้หลังใช้งานปิดที่ถังก่อนจ้ะเพื่อให้แก๊สที่อยู่ในสายถูกใช้งานจนหมดครับผม เมื่อปิดถังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาปิดที่วาล์ว
ปิดยัง ปิดตรงไหนอ่ะ ตรงนี้อ่ะ
ตายแล้ว คนดูทั้งหลายประเทศ ใครต้องแก๊สบอกปิดยังไง <laughs> ปิดแล้ว
มึงไงถังวันนี้ทุกทีเลย
แล้วก็มาปิดวาล์วโยกครับผมครับเรียบร้อยอันนี้คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมทำไมเราต้องปิดที่ถังก่อนเพราะว่าเราจะไล่แก๊สที่อยู่ในสายให้หมดครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ปิดถังปิดแค่วาล์วอย่างเดียวลมมันเข้าไปกวน ทำให้ bye bye มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ทำให้ แก๊สเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสายทำให้สายเปื่อยนะครับผมเพราะว่าสถานะการของแก๊สมันเปลี่ยนเป็นไอน้ำจ้ะ แล้วพอเปิดครั้งต่อไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะทำให้อุดตันตัว spark รูหนูเอ้ยลมนมหนูตัวนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็จะเป็นสนิมตรงในช่องนี้ได้นะครับผม อ่ะ ส่วนต่อมาคือไม้เช็ดเบ้าครับผมไม้เช็ดเบ้าตัวนี้ ลูกค้าก็ต้องไปใส่ผ้าแบบนี้ก่อนนะครับผมหุ้ม จะทำให้เช็ดเบ้าขนมครกง่ายนะครับผม ก็ไม่ยากครับผมอันนี้ใช้งานไม่ยากนะครับ จับถนัดมือเพราะว่า พ่อค้าเนี่ยเคยใช้เป็นแบบเหมือนปั้นผ้าเองแล้วมันร้อนแล้วมันพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันคลายแล้วมันก็กลายเป็นว่าเหมือนชุบลำบากจับลำบากนะครับผมนะฮะถ้าเป็นแบบแนวแปรงอ่ะบางทีมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขนแปรงดูไม่ค่อยสะอาดนะครับผม แนะนำเป็นแบบนี้ก็ใช้ชุบผ้าชุบนะผ้าหุ้มดีกว่า ผ้าขาวบางหุ้มกับตัวไม้จะทำให้จับง่ายขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปทดสอบสินค้าก่อนส่งให้กับคุณชำนาญจังหวัดสมุทรปราการหรือคุณเพชรนั่นเอง ขอขอบพระคุณนะครับผมทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมทั้งสองท่าน <laughs> คุยไปคุยมาเหลือสองท่านแล้วนะครับผมนะฮะที่ เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมในไม่ใช่คลิปในโพสต์นี้นะฮะก็ ท่านใดสนใจสินค้าติดต่อได้ที่เบอร์ 0847552202 ครับผมทิ้งท้ายด้วยภาพที่ C20 กำลังทำลายกล่องนะครับผม ผมกำลังห่อให้กับคุณ เอกนะครับผมที่จะไปเพชรบุรีนั่นเองนะครับ ขอบคุณคุณเพชรมากนะครับวันนี้ผมอำนาจเป็นคนมีเงินไปก่อนครับผมสวัสดีครับ 0847552202 ครับ ลืมบอกเบอร์